สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกรกฎและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาฝึกอ่านไพ่ความรักกันนะ ความรักของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไร มีสามเหรียญ เจ็ดดาบ เด็กถือถ้วย เด็กถือไม้ ความรักของชาวราศีกรกฎก็คือว่าช่วงนี้จะมีคนมาจีบนะ ความรักของคุณจะมีคนเข้าหานะ มีคนเข้ามาจีบคุณ ให้ระวัง ให้ระวังเรื่องคนที่เจ้าชู้ อ่า ระวังเรื่องคนเจ้าชู้ ระวังคนที่คิด คิดไม่ดี ช่วงนี้อาจจะมีหลายคนเข้ามาจีบมาให้ความสนใจกับคุณ อ่า ส่งผลอย่างไร ส่งผลอย่างไร ก็ส่งผลคือคุณเป็นที่สนใจอ่ะ ตอนนี้คือด้วยการแต่งเนื้อแต่งตัวหรือว่า ด้วยบุคลิกของคุณอ่ะ ทำให้คนอื่นเขาสนอกสนใจในตัวคุณไง ด้วยคุณว่ากำลังน่ารักสดใสเป็น เขาเรียกว่าดึง ดึงดูด เขาเรียกว่าดึงสายตาของใครใครหลายๆคน อาจจะมีคนเข้ามาจีบนะ ดังนั้นใครที่เข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้อาจจะต้องศึกษาดูใจ ดูให้ดีๆก่อน ก่อนที่จะทำอะไรลงไป เพราะว่าเขาคนนั้นอาจจะมี คนอื่นอยู่แล้ว หรือ เป็นคนเจ้าชู้ หรือเป็นคนที่เขา ไม่ประ ไม่ประสงค์ดีกับตัวคุณ ราศีกรกฎนะ แต่ช่วงนี้เสน่ห์แรงนะ ยอมรับเลยว่ากรกฎช่วงนี้เสน่ห์แรงมากๆ จะมีคนตามจีบ มีคนเข้ามา ขอแลกไลน์ ขอ เข้ามาคอนแทคกับคุณนะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเช็คดูให้ดีๆก่อนนะครับ ตรวจสอบของแต่ละคนด้วย เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า เข้ามาหลอกเข้ามาลวงหรือเข้ามาหาหวังผลประโยชน์ใดๆจากคุณ เพราะฉะนั้น เด็กถือไม้อาจจะคุณอาจจะต้อง ศึกษา ดูใจ อ่า ศึกษาดูใจดูรายละเอียดดีๆของคนที่เข้ามาหานะครับผม โอเค ประมาณนี้ของชาวราศีกรกฎความรัก ไพ่ออกมาเป็นแบบนี้ขอขอขอดูสรุปหนึ่งใบถึง ให้ระวังให้ระวังเรื่องคนเจ้าชู้อะ เออ ให้ระวังเรื่องของคนเจ้าชู้เข้ามานะ เขาจะมาบอกว่าดูดีมีเสน่ห์ เราเองก็อาจจะชอบคนพวกนี้ด้วยแหละ เพราะเขามีเสน่ห์ไง แต่ทีนี้ทั้งนั้นอ่ะ มันอาจจะต้องตรวจเช็ค ตรวจดูภูมิหลัง มีลูกมีเมียแล้วหรือยัง มีภาระ มีพันธะ มีความรับผิดชอบอะไรไหมอะไรเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่บอกมาว่าค่อนข้างเจ้าชู้นะ คนที่เข้ามาช่วงนี้ เพราะฉะนั้นไม่ได้ปิดกั้นอะไรคุณ แต่คุณอาจจะต้อง มีเขาเรียกว่ามีวุฒิภาวะในการที่จะระมัดระวังตัว ด้วยนะครับโอเคความรักกำลังเสน่ห์แรงเลยแหละ โอเคจบแล้วนะครับชาวราศีกรกฎ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรือ อยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ